พระสมณโคดม พืชก็ดี แผ่นดินก็ดี ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้น เพราะอาศัยแผ่นดินทั้งนั้น ฉันใด การงานทั้งหลายที่ต้องกระทำด้วยกำลังไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คนทั้งหลายก็กระทำได้ เพราะอาศัยแผ่นดินทั้งนั้น ฉันนั้น บุรุษผู้อาศัยรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงได้ประสบบุญบ้าง ไม่ใช่บุญบ้าง ฉันนั้น เป็นอันว่าบุคคลทั้งหลายตั้งอยู่ในขันธ์ห้าเหล่านั้นแล้ว จึงกระทำกุศลกรรม อกุศลกรรมได้ เมื่อขันธ์ทั้งห้าเป็นอัตตา คือเป็นตัวตนเช่นนี้แล้ว พระโคดมกลับตรัสว่าเป็นอนัตตา ถือว่าเป็นการกล่าวที่ไม่ถูกต้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆลูกหลานปู่ย่าตายายทั้งหมดนะครับที่รับฟังช่องอาจารย์เช้า Channel แล้วก็เป็นผู้ที่ได้กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งแล้วนะครับวันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเรามาถึงเรื่องสำคัญ ของพุทธศาสนานะครับเนื่องจากว่าในครั้งพุทธกาลหรือแม้กระทั่งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับที่ยืนยันว่า ทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตา เพราะโดยที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วศาสนาต่างๆเนี่ย มักจะเชื่อเรื่องเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นพระเจ้าเป็นอะไรทั้งหมดเลยเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อหรือข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ก็เคยโต้เรื่องนี้กับนักบวชนอกศาสนามาแล้วนะครับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของสัจจะนิครนถ์หรือว่านักบวชกลุ่มนิยมสัจจะนี่นะครับอยู่ในจุลสัจจสูตรคัมภีร์มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองหน้าที่สี่ร้อยยี่สิบหกนะฮะท่านสนใจพระไตรปิฎกก็ต้องไปดูในในเล่มนั้นได้นะครับโดยเรื่องมีเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพระบรมศาสดาก็คือพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับประทับอยู่ที่ภูตาคารศาลาในป่ามหาวันป่ามหาวันเนี่ยก็คือป่าใหญ่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองเวสาลีในคราวนั้นเนี่ยพวกสัจจนิครนถ์ผู้ถือตัวเป็นนักปราชญ์ใหญ่ก็ได้อยู่ที่เมืองเวสาลีด้วยเขาพูดในที่ประชุมเสมอว่า
เราไม่เห็นสมณะไม่เห็นพราหมณ์ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะตลอดถึงผู้ที่ยืนยันว่าเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะโต้วาทะกับเราได้เลยผู้ใดโต้วาทะกับเราผู้นั้นก็จะต้องหวั่นไหวถึงกับเหงื่อโทรมรักแร้เลยทีเดียวแม้แต่เราจะโต้กับเสาศิลาซึ่งไม่มีจิตวิญญาณเสาศิลาก็จะต้องหวั่นไหวด้วยวาทะของเราไม่ต้องพูดถึงมนุษย์เลย
อันนี้ก็เป็นการคุยโตโอ้อวดของหัวหน้าสัจจะนิครนถ์ถือเป็นนักบวชอีกศาสนาหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นนักโต้วาทีชั้นเยี่ยมโดยคุยโตโอ้อวดว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีใครมาโต้วาทีได้ขนาดพูดใส่ภูเขาเนี่ยนะครับหินผายังต้องหวั่นไหวเลยว่างั้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของอินเดียนะฮะตำนานอินเดีย ถ้าจะทำอะไรให้มันหรือจะคุยอะไรให้มันไม่ไม่ไม่เป็นลักษณะโอ้อวดมันก็ทำไม่ได้ทีนี้เมื่อมีการคุยโตโอ้อวดแล้วก็เล่าลือกันไปถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับอยู่มาวันหนึ่งพระอัสสชิเถระเจ้าก็เข้าไปบิณฑบาตที่เมืองเวสาลีพระอัสสชิเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของพระพุทธเจ้าที่ไปพักที่ป่ามหาวันนะฮะ ก็เป็นธรรมเนียมครับตื่นเช้ามาพระก็ต้องออกไปบิณฑบาตพวกสัจจนิครนถ์เนี่ยได้เห็นพระอัสสชิเถระเจ้ามาแต่ไกลก็รู้ว่าเป็นนักบวชอีกศาสนาหนึ่งนะครับก็จึงรวมกลุ่มกันและเข้าไปเพื่อที่จะไตร่ถามดูว่าเป็นอย่างไรดังนั้นเนี่ยเมื่อ พวกสัจจานิครนนี้รวมกลุ่มกันไปเห็นพระอัสสชิแล้วไปถึงแล้วก็ถาม
ว่าท่านอัสสชิพระสมณโคดมแนะนำสั่งสอนพวกสาวกอย่างไรคำสั่งสอนของสาวกโดยมากของพระสมณโคดมเนี่ยสอนว่าอย่างไร
พระอัสสชิเถระเจ้าตอนนั้นก็รู้ว่านี่เป็นพวกนักบวชที่อยู่นอกศาสนาก็คืออีกลัทธิหนึ่งครับก็เลยตอบไปว่าคำสั่งสอนพวกสาวกโดยมากของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าสอนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนสังขารทั้งปวงเป็นอนัตตาธรรมะทั้งปวงก็เป็นอนัตตาพวกสัจจานิครนถ์จึงกล่าวว่า
ข้าพเจ้าไม่ควรฟังพระสมณโคดมผู้กล่าวสอนอย่างนี้เสียแล้วถึงอย่างไรก็ดีไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งข้าพเจ้าจะได้พบกับพระสมณโคดมณที่ใดที่หนึ่งแล้วจะต้องมีการสนทนากันขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งถึงอย่างไรก็ดีข้าพเจ้าก็จะได้เปลื้องพระสมณโคดมออกจากความเห็นที่ผิดนี้เสียเมื่อได้เจอกัน
ก็ในคราวนั้นพวกกษัตริย์ลิชวีกษัตริย์ลิชวีเนี่ยเป็นกลุ่มของกษัตริย์นะครับเพราะว่าตรงนั้นนี่มีการรวมกันหลายๆเมืองนะครับดังนั้นตำนานจึงได้บอกว่าพวกกษัตริย์ลิชวีเนี่ยประมาณห้าร้อยประชุมกันอยู่ที่โรงสันถาคาร ก็คือประชุมสภานะลักษณะอย่างนั้นนะครับสัจจานิครนถ์ก็ได้ไปบอกพวกลิชวีว่า
มาเถิดท่านทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าจะมีการสนทนากับพระสมณโคดม ถ้าพระสมณโคดมจักยืนตามถ้อยคำที่พระอัสสชิผู้เป็นสาวกว่าไว้ ข้าพเจ้าก็จะฉุดกระชากพระสมณโคดมมาด้วยวาทะของข้าพเจ้าเหมือนกับบุรุษผู้มีกำลังจับแกะที่มีขนยาวแล้วฉุดกระชากมาฉะนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นก็จักให้เหมือนกับคนที่ชักกระด้งใส่แป้งผู้มีกำลังเอากระด้งใส่แป้ง เหล้าไปทิ้งลงในห้วงน้ำลึกแล้วจักหมุนกระชากไปมาฉะนั้น เราไม่อย่างถ้าไม่อย่างนั้นข้าพเจ้าก็จะคว่ำจักหงายจักเคาะพระสมณโคดมด้วยวาทะให้เหมือนนักเลงสุราจับภาชนะกรองสุราคว่ำปากลงหงายปากขึ้นเคาะแล้วเคาะเล่าเพราะให้กากสุราออกฉะนั้นข้าพเจ้าจักเล่นงานพระสมณโคดมประหนึ่งว่าคนซักผ้าเปลือกปอให้เหมือนกับช้างอายุหกสิบปี ลงสู่สระโบกขรณีที่ลึกแล้วเล่นงวงของตนด้วยอมน้ำพ่นกระพองของตนบ้างพ่นหลังของตนบ้างพ่นที่ข้างทั้งสองของตนบ้างสอดงวงเข้าไประหว่างขาบ้างฉะนั้นขอพวกท่านจงมากับเราวันนี้เราจะมีการสนทนากับพระสมณะโคดม
พวกกษัตริย์ลิชวีบางพวกก็กล่าวขึ้นว่า พระสมณโคดมจักย่ำยีวาทะของพวกสัจจนิครนถ์หรือสัจจนิครนถ์จะย่ำยีวาทะของพระสมณโคดม บางพวกก็ว่าสัจจนิครนถ์หรือจักย่ำยีวาทะของพระสมณโคดมพระผู้มีพระภาคเจ้าจะย่ำยีวาทะของสัจจนิครนถ์เป็นแน่แท้ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เริ่มสงสัยว่าใครจะเก่งกว่าใครในการโต้วาทีครั้งนี้กับพวกสัจจานิครนถ์เนี่ยคุยซะขนาดนี้นะครับมันก็เลยทำให้เรื่องราวเนี่ยเกิดความน่าสนใจหนักกว่าการดวลดาบของชาวยุทธจักรในหนังจีนอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงพากันสนใจแล้วก็ไปดูกันเป็นจำนวนมากนะครับลำดับนั้นเนี่ยพวกสัจจานิครนถ์ก็ห้อมล้อมด้วยกษัตริย์ลิชวีอีกห้าร้อยคนนะครับไปที่กูตาคารศาลาป่ามหาวัน พอพวกสัจจนิครนถ์กับเหล่ากษัตริย์ลิชวีเนี่ยนะครับเดินทางไปถึงป่ามหาวันแล้วในคราวครั้งนั้นเนี่ยภิกษุทั้งหลายเนี่ยอยู่ในป่าก็กำลังเดินจงกรมอยู่สัจจนิครนถ์จึงไปถามว่า
เวลานี้พระโคดมอยู่ที่ไหนพวกข้าพเจ้าอยากเห็น
ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปประทับนั่งพักกลางวันอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งในป่ามหาวันสัจจนิครนถ์พอได้ยินดังนั้นก็จึงพร้อมด้วยกษัตริย์ลิชวีเข้าไปในป่ามหาวัน กล่าวคำปราศัยทักทักทายพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งลงลิชวีบางพวกก็ถวายบังคมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อนแล้วจึงนั่งบางพวกก็แสดงความชื่นชมยินดีบางพวกก็เพียงแต่กล่าวคำปราศัย บางพวกก็ประนมมือน้อมไปทางสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า บางพวกก็ร้องประกาศนามโคตรของตนบางพวกก็นั่งอยู่แล้วบางพวกก็นั่งลงก็คือต่างต่างคนต่างทำอิริยาบถของตัวเองนั่งลงนะฮะกษัตริย์ลิชวีนี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าด้วยด้วยความเห็นแบบนี้ซึ่งนับถือสัจจนิครนถ์แล้วก็มีนิสัยแตกต่างกันทั้งๆที่เป็นลิชวีด้วยกันเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดการเขาเรียกว่ามีการส่งไส้ศึกไปทำให้กษัตริย์ลิชวีเนี่ยระแวงกันเองแล้วก็เกิดสงครามแล้วก็พ่ายแพ้นะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมถ้ารวบรวมได้ก็จะนำมาเล่าอีกต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าดูในป่ามหาวันแล้วก็จะเต็มไปด้วยพวกสัจจนิครนถ์แล้วก็พวกกษัตริย์ลิชวีเนี่ยถึงห้าร้อยคนนะครับก็ถือว่านั่งกันพรึดเลยทีเดียวนะครับพระพุทธองค์เนี่ย ก็นั่งพักผ่อนอิริยาบถอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อทุกอย่าง ดูเหมือนจะพร้อมและก็สงบแล้วเนี่ยสัจจนิครนถ์ทั้งหมดก็นั่งลงเรียบร้อยแล้วก็จึง กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นว่า
ข้าพเจ้าขอถามสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อพระโคดม ถ้าพระโคดมจะให้โอกาสในการตอบเพื่อที่จะแก้คำถาม ก็จงให้สัญญาณมา
พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า
ต้องการจะถามสิ่งใดก็ถาม
เขาจึงถามว่า
พระโคดมทรงแนะนำพวกสาวกอย่างไรพวก
สัจจนิครนถ์นะครับก็ถือว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้มีปัญญาโตวาทีโตวาทะเนี่ย เรียกว่าภูเขาเนี่ยยังสะเทือนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดกับพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยอากัปกิริยาที่แสดงเนี่ยก็ไม่ได้มีความเคารพนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์บางครั้งเนี่ยพระองค์ก็ถามคำตอบคำนะครับแต่ว่าพอเริ่มต้นบทสนทนาขึ้นมาแล้วก็ถูกถามว่าสอนอะไรให้กับสาวกอย่างนี้นะครับพระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่า
เราแนะนำสั่งสอนพวกสาวกโดยมากว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาสังขารทั้งปวงเนี่ยเป็นอนัตตาธรรมะทั้งปวงก็เป็นอนัตตา
สัจจนิครนถ์จึงกราบทูลว่า
ข้าพเจ้าจะอุปมาให้ฟังพระ
พุทธเจ้าก็บอกว่า
อ่ะจงอุปมาไป
สัจจนิครนถ์จึงอุปมาขึ้นว่า
พระโคดมพีชคาม ภูตคามก็คือพืชต่างๆ แล้วก็พวกต้นไม้ต่างๆ ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้น เพราะอาศัยแผ่นดินทั้งนั้น ฉันใด การงานทั้งหลายที่ต้องกระทำด้วยกำลังไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คนทั้งหลายก็กระทำได้ เพราะอาศัยแผ่นดิน ก็ฉันนั้นบุคคลผู้อาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วจึงได้ประสบบุญบ้างไม่ใช่บุญบ้างฉะนั้นเป็นอันว่าบุคคลทั้งหลายเนี่ยตั้งอยู่ในขันธ์ห้าแล้วจึงกระทำกุศลหรืออกุศลได้เมื่อขันธ์ทั้งห้าเป็นอัตตา คือเป็นตัวตนเช่นนี้แล้ว พระสมณโคดมตรัสว่าเป็นอนัตตามันน่าจะไม่ถูกต้องนะ
ครับเมื่อสัจจนิครนถ์เริ่มต้นนะหัวหน้าสัจจนิครนถ์เนี่ยเริ่มต้นด้วยบทนี้เนี่ยเรียกว่าค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยทีเดียวพระพุทธองค์เมื่อได้ทรงฟังดังนั้นแล้วก็ย้อนถามขึ้นมาว่าอัคคิเวสนะอันนี้ชื่อของหัวหน้าสัจจนิครนถ์นะฮะชื่อว่าอัคคิเวสนะนะสัจจนิครนถ์เนี่ยมีชื่อที่เป็นคณาจารย์ใหญ่ๆอยู่ สี่ห้า คนนะฮะหนึ่งในนั้นก็คืออัคคิเวสนะนะครับพระพุทธองค์ก็ตรัสว่า
อัคคิเวสนะเธอว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอัตตาของเราเป็นตัวตนของเรามิใช่หรือ
อัคคิเวสนะก็ตอบว่า
ใช่แล้วคนหมู่ใหญ่นี้ก็ว่าเหมือนข้าพเจ้า
เมื่อได้รับคำตอบดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ถามต่อว่า
ชนหมู่ใหญ่นี้จะทำอะไรให้แก่เธอเธอจึงโยนคำนี้ให้เขา เธอจงแก้เองดีกว่า
สัจจนิครนถ์จึงทูลรับว่า
ข้าพเจ้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นอัตตาของข้าพเจ้า
พระพุทธองค์พอได้ฟังดังนั้นก็ตรัสว่า
ถ้าอย่างนั้นเราจะย้อนถามเธอ เธอเห็นสมควรอย่างไรต้องแก้อย่างนั้น คือพระราชาผู้ใดราชาภิเษกแล้วย่อมมีอำนาจในแว่นแคว้นของตนเหมือนฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์สมบัติของคนที่ควรจะริบขับไล่คนที่ควรจะขับไล่เช่นพระราชาปเสนทิโกศลพระราชาอาชาติศัตรูอย่างนี้จริงหรือไม่
คิเวสนะหัวหน้าสัจจนิครนถ์ก็ตอบว่า
จริง
พระพุทธองค์ก็จึงซักต่อไปว่า
รูปที่เธอกล่าวว่าเป็นอัตตาของเรานั้นเธอมีอำนาจในรูปนั้นหรือว่า รูปนั้นของเราจงเป็นอย่างนี้เธอมีอำนาจที่จะบอกให้รูปว่ารูปของเรานะจงเป็นอย่างนี้ อย่าได้เป็นอย่างนั้น
เมื่อตรัสถามดังนี้แล้วนี่สัจจนิครนถ์ก็จนปัญญารู้ว่าตัวพูดผิดเสียแล้วจึงนิ่งอยู่ไม่ทูลโต้ตอบอย่างไร ทรงซักถามเป็นครั้งที่สองก็นิ่งพอถึงครั้งที่สามจึงตรัสว่า
เธอจงว่าไปเวลานี้ไม่ใช่เวลานิ่งผู้ใดถูกตถาคตเจ้าถามปัญหาอันชอบธรรมถึงสามครั้งแล้วไม่แก้ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเลยนะ
ในขณะนั้นเนี่ยยักษ์ขวชิรปาณีก็คือท้าวสักกะเทวราชที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์นั่นแหละนะครับก็ทรงถือตะบองเหล็กเพชรอันลุกเป็นเปลวเพลิงมายืนอยู่ข้างบนสัจจนิครนถ์นั้น ร้องบอกออกมาว่า
ถ้าสัจจนิครนถ์ถูกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามปัญหาอันชอบธรรมถึงสามครั้งแล้วไม่แก้ เราจะตีศีรษะให้แตกโดยเป็นเจ็ดเสียงเลยทีเดียว
ยักษ์วชิรปาณีนั้นก็ได้เห็นแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับสัจจนิครนถ์เท่านั้นนะที่ปรากฏเนี่ยคนอื่นไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัจจนิครนถ์พอได้เห็นแล้วก็ได้ยินที่พระพุทธเจ้าแม้กระทั่ง ยักษ์ได้พูดดังนั้นเนี่ยนะครับก็สะดุ้งตกใจกลัวนะครับอยากพึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงทูลขึ้นว่า
ขอพระสมณโคดมตรัสถามใหม่เถิด ข้าพระองค์จะแก้ถวาย
จึงพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามว่า
เธอจงกล่าวว่า รูปเป็นตัวตนของเรา เธอมีอำนาจในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนี้
หรือไม่สัจจนิครนถ์ก็จึงตอบว่า
ไม่มีพระโคดม
เสียงอ่อนขึ้นมาเทียวจึงตรัสถามว่าเธอจงทำไว้ในใจครั้นจะกระทำไว้ในใจแล้วจงแก้คำต้น กับคำปลายของเธอ หรือคำปลายกับคำต้นของเธอเนี่ยมันไม่สมกันนะมันไม่ตรงกันนะ เชื่อมต่อกันไม่ได้เลยเราขอถามต่อไปว่าเธอกล่าวว่าเวทนาเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจในเวทนาว่าเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้ อย่าได้เป็นอย่างนี้หรือไม่สัจจานิคนก็ตอบเสียงอ่อยๆว่าไม่มีพระโคดมเธอจงกระทำไว้ในใจว่าเมื่อแก้คำตอบเมื่อแก้คำถามของเราแล้วคำต้นของเธอที่กล่าวมาในครั้งก่อนกับกล่าวในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันนะเธอกล่าวว่าสัญญาเนี่ยเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนี้ได้หรือไม่สัจจนิครนถ์ก็ตอบเสียงอ่อยๆว่าไม่ได้พระโคดมนี่แหละจำเอาไว้ว่าคำพูดเมื่อก่อนที่เธอบอกว่ามีตัวเป็นตัวตนของเรากับคำพูดตอนนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วนะดังนั้นนะครับพระพุทธเจ้าก็ถามต่อว่าสังขารเนี่ยมันเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจบังคับสังขารว่าสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้นไหมสัจจนิครนถ์ก็ตอบได้คำเดียวว่าไม่มีอำนาจเลยพระโคดมนี่แหละก็จำเอาไว้ว่าเมื่อก่อนนี่เธอบอกว่ามันมี มันเป็นตัวเป็นตน ตอนนี้ก็ตอบว่าไม่มีเมื่อตอบว่าไม่มี มันก็คำถาม ในเบื้องต้นกับคำตอบในเบื้องปลายคือคำพูดของเธอเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วนะนะครับ พระพุทธเจ้าก็ยังย้อนถามอีกว่าวิญญาณเนี่ยเธอบอกว่าเป็นเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจในวิญญาณหรือไม่วิญญาณของเราเนี่ยจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้นเธอทำได้ไหมสัจจนิครนถ์ ก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้พระโคดมนี่แหละเธอจำเอาไว้ว่าสิ่งที่เธอพูดในเบื้องต้นกับสิ่งที่พูดในตอนนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันอัคคิเวสนะรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงอัคคิเวสนะตอนนี้ตอบว่าไม่เที่ยงพระโคดมสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์พระโคดมสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของเราสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนั้นเป็นตัวตนของเราสัจจนิครนถ์ตอนนี้ยอมรับโดยดุษฎีว่าไม่ควรถือเลยพระโคดมแล้วทรงยกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาซักถามในลักษณะเดียวกันนี้สัจจนิครนถ์เนี่ยไม่มีคำตอบที่เห็นว่ามันเป็นตัวเป็นตนได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวนะได้แต่ตอบรับตอบรับทั้งหมดเลยดังนั้นในตอนหนึ่งพระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่า
นี่แน่อัคคิเวสนะบุรุษที่ต้องการแก่นไม้ถือเอาขวานที่คมเข้าไปป่าได้ไปเห็นต้นกล้วยใหญ่ซึ่งมีลำต้นตรงก็ตัดโคนต้นกล้วยนั้นแล้วตัดยอด และก็รากเอากาบออกก็ไม่พบแก่นฉันใด วาทะของพวกเธอเมื่อเราซักไซ้ไล่เลียงก็เป็นของไม่มีแก่นฉะนั้นเธอได้พูดไว้ในที่ประชุมที่เมืองเวสาลีว่าเราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ที่เป็นคณาจารย์แม้แต่ผู้ปฏิญาณว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งจะโต้ตอบกับเราแล้วจะไม่หวั่นไหวไม่มีเหงื่อโสมรักแร้เลยเราจะโต้กับเสาศิลาซึ่งไม่มีจิตวิญญาณเสาศิลาก็ต้องหวั่นไหวไม่ต้องพูดถึงมนุษย์มาบัดนี้เหงื่อของเธอได้ไหลออกมาเป็นหยดๆเหงื่อที่ไหลออกมาทางหน้าผากของเธอหยดลงไปถึงแผ่นดินส่วนตัวเราไม่มีเหงื่อในร่างกายเลย
ครั้นตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงเปลื้องจีวร ตรงหลุมพระศอก็คือ เปิดจีวรให้ดูนะครับขณะนั้นก็มีพระรัศมีเหลืองดังทองคำเปล่งออกจากที่ที่พระองค์ทรงเปิดให้ดู แล้วก็พุ่งขึ้นไปในอากาศที่ทรงกระทำดังนี้ก็เพื่อเปลื้องความสงสัยของมหาชน และพวกกษัตริย์ลิจฉวีทั้งหลายว่าพระองค์ไม่ได้มีเหงื่อเลยส่วนเหงื่อของสัจจนิครนถ์ได้ไหลออกมาเหมือนกับน้ำไหลจากเครื่องยนต์ฉะนั้นขณะนั้นสัจจนิครนถ์ก็นั่งนิ่งคอตกก้มหน้าหมดปฏิภาณไม่รู้จะทูลตอบโต้ต่อไปได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับว่าที่มาเข้าเฝ้าเพื่อที่จะโต้วาทะกับพระพุทธเจ้าในครั้งนี้เนี่ยนะครับนอกจากพวกสัจจนิครนถ์แล้วเนี่ยก็ยังมีกษัตริย์ลิชวีอีกเป็นจำนวนมากถึงห้าร้อยคนนะครับตอนนี้ผู้ที่เขาเรียกว่าจนแต้มจนด้วยเกล้าก็คือพวกสัจจนิครนถ์นะครับก็เลยยังไม่แน่ใจว่าแล้วเหล่ากษัตริย์ลิชวีนั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นพวกที่มีทิฏฐิมานะแล้วก็มีวาทะที่คมกริบเช่นเดียวกัน จะยอมตามสัจจนิครนถ์หรือว่าจะยังโต้กลับพระพุทธเจ้าซึ่งคงต้องติดตามตอนต่อไปแล้วล่ะครับตอนนี้ยาวมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็โปรดติดตามตอนที่สองต่อไปนะครับเรื่องอัตตาอนัตตาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะรู้วิธีปฏิบัติในชีวิตของเรานะครับโปรดติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อให้ผู้คนได้เห็นกันได้ฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเอาละครับสำหรับตอนนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ